กราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะศิริกัญญาตันสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนค่ะ วันนี้ก็จะขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายนะคะตัวพรกภาษีส่วนเพิ่มนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ จริงๆดิฉันเองเนี่ยก็ติดตามเรื่องของการที่จะมีกฎหมายเกี่ยวกับภาษีส่วนเพิ่มมาโดยตลอดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้เห็นตัวร่างกฎหมายนี้ในตอนที่ประกาศในราชกิจจาเป็นครั้งแรกนะคะ จริงๆแล้วได้มีการยื่นตัวร่างพรบภาษีส่วนเพิ่มนะคะให้เข้าสู่การพิจารณา และก็มีการรับฟังความคิดเห็นมาตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะด้วยความที่เราก็รู้ล่วงหน้ากันอยู่แล้วว่าจำเป็นที่จะต้องมีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะดังนั้นเหตุผลและความจำเป็นที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวถึงว่าเราจำเป็นที่จะต้องออกเป็นพรกนั้นดิฉันยังคิดว่า ไม่ฟังไม่ขึ้นนะคะว่ามันมีความฉุกเฉินทั้งๆที่ตัวร่างพรบก็เคยมีการพิจารณาออกสู่สาธารณะไปเรียบร้อยแล้วจริงๆควรจะต้องนำเข้าสู่การพิจารณาของสภาไปตามขั้นตอนนะคะแต่ว่าก็ก็ต้องขอติติ่งในเรื่องนี้เอาไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะร่างที่มีการปรากฏก่อนหน้าตอนที่เป็นพรบก็มีความแตกต่างจากตัวร่างพรกที่ ได้มีการประกาศลงราชกิจจาไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกัน ใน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 ขั้นต่อไปนะคะ สำหรับการเก็บภาษีส่วนเพิ่มในครั้งนี้ดิฉันเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจำเป็นที่จะต้องมีการทำนะคะไม่ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราจะต้องการที่จะเข้าสู่ การเป็นภาคีของ โอ อี ซี ดี นะคะแล้วก็จำเป็นที่ต้องปฏิบัติตามต่างๆแต่ว่าภาคีนี้เราได้เข้าร่วมมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้วก็เป็นความพยายามที่จะมีการปฏิรูปภาษีในระดับ ระดับโลกระดับระหว่างประเทศเพื่อให้ ไม่ต้องมีการที่จะแข่งกันเพื่อที่จะดึงดูดนักลงทุนด้วยการลดภาษีกันจนกลายเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าแข่งกันวิ่งลงเหวหรือว่า race to the bottom นะคะทุกๆประเทศเนี่ยต่างก็พยายามที่จะตัดภาษีของตัวเองให้ให้น้อยลงเรื่อยๆยืดระยะเวลาของการมี การยกเว้นภาษีหรือว่า tax holiday ยาวออกไปเรื่อยๆโดยที่อาจจะไม่ได้มาโฟกัสที่การพัฒนาความสามารถในการแข่งขันที่แท้จริงที่ไม่ใช่เรื่องของการเก็บแข่งกันลดภาษีนะคะดังนั้นการที่ โอ อี ซี ดี มี initiative นะคะมีความริเริ่มในเรื่องนี้ว่าเราจะไม่จัดเก็บภาษี ให้ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เป็นเรทเดียวกันทั่วโลกเดี๋ยวดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องดีนะถึงแม้ว่าผลประโยชน์ของการจัดเก็บภาษีส่วนเพิ่มในครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ประเทศไทยที่จะได้ภาษีเพิ่มเป็นหลักแต่ว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเป็นประเทศในกลุ่มที่มีรายได้สูงอยู่แล้วเนี่ยที่จะได้เป็นหลักแต่ว่าเอาก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องแข่งกันลดภาษีอีกต่อไปนะคะแน่นอนว่า ภาษีเงินได้ที่เราจะจัดเก็บได้จากตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะท่านประธาน ตอนที่รัฐบาลเนี่ยจะนำพรกเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีข่าวออกมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ว่าจะมีตัวพรกทั้งหมด สอง ฉบับเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีฉบับแรกก็คือตัวร่างพรกภาษีส่วนเพิ่มที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนนี้และอีกร่างหนึ่งเป็นร่างพระราชกำหนดแก้ไขพระราชบัญญัติการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมาย แต่ว่าขาออกค่ะท่านประธานท่านประธานทราบไหมคะว่ามันออกมาแค่ฉบับเดียวก็คือฉบับพรกภาษีส่วนเพิ่มนะคะ ในส่วนที่มีความแตกต่างกันนะคะของพรกภาษีส่วนเพิ่มกับพรบกับร่างพรบภาษีส่วนเพิ่มอันที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งก็คือว่ามันเคยมีถ้อยคำที่ระบุว่าภาษีที่เก็บได้ส่วนเพิ่มจะถูกจัดเก็บเข้ากองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะคะตามพรบการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ข้อความส่วนนั้นก็หายไปด้วยก่อนหน้านี้มีความเข้าใจมาโดยตลอดว่าภาษีส่วนเพิ่มเนี่ยจะถูกจัดเก็บแบ่ง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าสู่กองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะคะ ดิฉันก็เลยเดาว่านะคะเพราะไม่มีใครเห็นตัวร่างพรกแก้ไขเพิ่มเติมพรบเพิ่มขีดว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วก็เดาว่าน่าจะเป็นในส่วนที่จะทำให้เราสามารถที่จะจัด จัดสรรภาษีเข้ากองทุนได้นะคะ ในส่วนตรงนั้นก็ก็เลยหายไปเลยจากการที่เราไม่ได้มีพรกอีกฉบับออกมา สืบเสาะหาเหตุผลก็ได้ความว่าไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าผิดพรบวินัยการเงินการคลัง เดาว่าน่าจะเป็นมาตรา สามสิบห้า ใช่หรือไม่ที่กล่าวว่าการการเงินรายได้ให้หน่วยงานของรัฐนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของหน่วยงานนั้นเป็นการเฉพาะจะกระทำไม่ได้ แต่ก็ยังไม่เข้าใจค่ะเพราะว่าในวรรคสุดท้ายของมาตรา สามสิบห้า ก็บอกว่าเว้นแต่เว้นแต่จะใช้อาศัยอำนาจตามกฎหมายซึ่งถ้ามีการตรากฎหมายให้อนุญาตให้มีการทำอย่างนี้เรียกว่า earmark ใช่ไหมคะการทำ earmark แบบนี้เนี่ยมันก็น่าจะสามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันก็อยากที่จะสอบถามไปยังท่านรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงเรื่องนี้ว่าทำไม เข้าสองถึงได้ออกมาแค่หนึ่งนะคะแล้วพอกฎหมายไม่ชัดเจนแบบนี้สิ่งที่เราคาดว่ามันจะกลายมาเป็นมาตรการที่จะรองรับเยียวยา นักลงทุนนะคะที่อาจจะไม่มั่นใจว่าเขาจะมีมาตรการอื่นๆที่จะใช้ในการที่จะ ดึงดูด พวกเขาเหล่านั้นยังอยู่หรือไม่เนี่ยก็เลยทำให้เกิดความตื่นตระหนกแล้วก็วิตกกังวลตามมานะคะ ถ้าเราจะเห็นว่าการเปิด ปีใหม่มานะคะสำหรับตลาดหุ้นนะคะเราก็พบว่ามีหุ้นหลายตัวในตลาดหลักทรัพย์ที่มีนักลงทุนที่มีความกังวลว่าอาจจำเป็นที่จะต้องเสียภาษีเพิ่มในจำนวนมากนะคะแล้วอาจจะไม่ได้มีมาตรการอื่นๆที่จะมา คงสิทธิประโยชน์อื่นๆที่ไม่ใช่ภาษีให้กับพวกเขาไว้ด้วยนะคะก็ทำให้มีหุ้นหลายตัวที่มีที่เข้าข่ายว่าเป็นบริษัทข้ามชาติที่มีรายได้เกินเจ็ดร้อยห้าสิบล้านยูโรหรือว่า สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทเนี่ยได้รับผลกระทบนะคะมีราคาที่ตกลงเป็นจำนวนมาก ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นความไม่ชัดเจนที่อยากที่จะสอบถามว่าสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยถึงแม้ว่ากฎหมายจะกระทำไม่ได้แต่เราก็ควรจะต้องมีการแถลงแผนที่จะรองรับในส่วนนี้นะคะเข้าใจดีว่าสุดท้ายก็คงจะไปใช้เงินในกองทุนเพิ่มขีดนั่นแหละแต่ว่าได้มีการวางแผนไว้หรือไม่ว่าจะมีการจัดสรรงบประมาณในกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่เพื่อที่จะชดเชยกับภาษีส่วนเพิ่มที่มันจะต้องมาเป็นภาระของบริษัทข้ามชาติที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยมาตรการแบบนี้เนี่ยหลายประเทศที่เขาก็ประกาศใช้ภาษีส่วนเพิ่มอย่างเราอย่างเช่นสิงคโปร์เขาก็มีการเตรียมการไว้นะคะอย่างเช่นสิงคโปร์ก็มีมาตรการ refundable investment credit นะคะก็คือเป็นเครดิตภาษีประเภทหนึ่งสำหรับการที่ หักไว้สำหรับสำหรับส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายในการลงทุนของประเทศไทยได้มีการเตรียมการไว้หรือไม่และเรายังจะสามารถคงความสามารถในการแข่งขันในการดึงดูดนักลงทุนเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศไว้ได้อย่างไรนะคะแผนการเหล่านี้ดิฉันอาจจะรอฟังวันนี้ก็ได้แต่สิ่งที่ท่านควรทำก็คือประกาศต่อสาธารณะไปตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ได้มีการประกาศใช้พรกฉบับนี้ให้มีผลใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนะคะเพื่อทำให้นักลงทุนคลายกังวลวางแผนการลงทุนได้แม่นยำแล้วก็ไม่หนีไปจากประเทศไทยนะคะแล้วก็ขนเงินไปลงทุนในประเทศอื่นที่มีการเตรียมความพร้อมดีกว่าประเทศเราค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ขอบคุณมากครับสภาผู้แทนราษฎร
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ